สวัสดีครับกับ Road to PYT 70 2021 ใน EP 38 38 โอเค วันนี้เราก็มาลอง packing ของเข้าเป้ดูว่ามันจะโอเคขนาดไหนก็คือ ตรงนี้เราจะเป็นมือถือนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ เหน็บเราจะเหน็บ GoPro เข้าไปในช่องนี้ เพื่อให้สะดวกต่อการเอามาถ่ายเนาะ แล้วก็จะมีขวดน้ำขวดหนึ่ง แล้วก็ ขวดน้ำบังคับ 2 ลิตรนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นสเปรย์คู่ใจ นี่ยูนิเลน ไว้ชุ่มคอแก้กระหาย <laughs> ไม่ใช่ ไว้ฉีดตอน ตะคริวขึ้น ช่วยได้ หรือป้องกัน หอมสดชื่น มันก็จะมี เจล เจลอยู่ในช่องเดียวกับยูนิเลน เป็นเจล แพ็คใหญ่ เพราะว่าแพ็คเล็กไม่มีครับ แพ็คละ 300 แคล ก็จะมีในนี้ 1 อัน แล้วก็ใน Kangaroo Pocket มีอีก2แพ็ค รวมเป็น 900 แคล แล้วในช่องหลัง กล้วยตาก กล้วยตาก เป็นควัก ยากพอสมควร ไม่รู้ว่าของจริงจะควักได้ไหม นี่มันอากาศมันเปลี่ยนแปลง ความกดอากาศมันเปลี่ยนมันเลยบวม เดี๋ยวเจาะตอน งานจริงเราจะเจาะมัน 15 แพ็ค ก็จะเป็น แพ็คละ60 แคล ก็จะได้ทั้งหมด 900 แคล แล้วก็ ปีนี้เราเลือกที่จะใช้ อันนี้ นี่ ถุง เป้น้ำ ถุงน้ำ 1.5 ลิตรบวกกับขวด เพราะว่า ของมันเยอะ ถ้าพกขวดน้ำไป 4 ขวดมันลำบาก แต่นี้ก็ลำบากเหมือนกัน มันดูดยากแล้วก็ เติมน้ำยาก เมื่อกี้ก็ปั้มกับมันพอสมควรเลยว่าจะล็อกยังไงให้ ถุงน้ำมันอยู่ มารีวิวตัว ข้างหลังแล้วกัน ตัวข้างหลังนะจริงๆก็จะมี ชุดกัน ฝนกันลม แล้วก็ตัว Tailwind มี จุดให้น้ำ7ที่นะ ผมก็ซัดเต็มเลย7ซอง ให้น้ำตอนไหนเติมตอนนั้น ก็ 1,400 แคล แล้วก็มีไฟ2ชุด นะครับไฟ2ชุด ไฟนี้ อาจจะแบบ Trekking Pole กับไอ้ Custom Cable ไฟนี้อาจจะ เอาไปใส่ช่องในตอนงานจริง แต่ช่องในมีข้อเสียว่าถ้าเราล็อก ถุงน้ำไว้เนี่ยมันจะล้วงไม่ได้ เอามาใกล้ๆหน่อยนะ โอเค เนี่ยเราก็ปั้มวิธีล็อกมัน สักพักหนึ่งเลยว่าทำไมมันหลุดเพราะเราล็อกผิดนี่เอง มันจะมีเนี่ยครับ หูฝั่งนอกเนี่ยสอดเข้ามาใน เป้ แล้วก็ค่อยเอาตัวเนี้ย สอดเข้าหู มันถึงจะอยู่ นี่มันถึงจะอยู่ ตอนแรกทำผิด เพราะว่ารุ่นเก่ามันไม่ได้ทำอย่างนี้ รุ่นเก่ามันเอาไอ้นี่สอดเข้าไอ้นี่ แล้วก็มาเกี่ยวเข้าหูแบบนี้แล้วก็มาเกี่ยวเข้าฝั่งนี้
อัดวิดีโออยู่
แล้วก็ น้ำมันก็ เวลาเติมถ้าไล่ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งคือถ้าเราไล่อากาศไม่ดีมันก็จะดังจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บเวลาวิ่ง นี่ก็นี่ช่องในตรงนี้ ก็จะมี อะไรอะ ตัวเกี่ยวไว้ให้เรา ไว้เกี่ยวพวกของสำคัญข้างในเนาะ ตรงนี้ตัวเกี่ยว ก็แล้วแต่จะกุญแจ ลงรถ แล้วก็จะมีช่องในสุดนะครับ ที่กะว่าจะเอาพวก ไฟกับพวก power bank เข้ามาเก็บไว้ แต่จริงๆก็ไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่า มันใกล้น้ำเนาะเดี๋ยวมันจะ น้ำเข้า <laughs> จริงๆเราก็ใส่ถุงซิป ที่เหลือมาจาก การปั๊มนม นะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ ที่ซึ่งโอ้ นี่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ไอ้ตัวนี้ครับ แบตเตอรี่สำรองต้องซื้ออีกสองแบตเตอรี่เนี่ยต้องซื้ออีก2ชุด เอามาเปลี่ยนข้างในนี้ชุดหนึ่งแล้วก็เอามาใช้สำรองตัวนี้ชุดหนึ่ง จริงๆก็คงไม่ได้ใช้แต่แค่เผื่อไว้เฉยๆมั้ง เขาสั่ง ต้องมี4อ่ะจริงๆก็คือในตัวไฟสำรอง ในตัวไฟสำรองก็คือ4นี่คือระยะไอ้70โลนะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับ เหลือ พวกสายชาร์จ Garmin สายชาร์จ GoPro เผื่อแบตหมด แล้วก็แบตสำรอง GoPro อีกก้อนหนึ่ง ก็ครบ น้ำหนักนี้แบบ ยังไม่ได้ชั่งเหมือนกันแต่หนักมาก แค่นี้ก็หนักแล้ว ดู หน้างานอีกทีอาจจะเปลี่ยน เอา เจ้ากล้วยออกซะแล้วก็ซื้ออย่างอื่นเนี่ย เจลลี่แบร์ อาจจะเอาเจลลี่แบร์นะ2ห่อกินสะดวกดี โอเคครับแล้วก็ถ้าไม่มีอุบัติเหตุก็ เจอกันที่ โป่งแยง วันที่ 14 15 16แถวๆนั้นแหละโอเคบ๊ายบาย